สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ All Fantasy BB Book กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB จะมาอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับนักอ่านทุกท่านนะคะ ซึ่งก็คือโปรพี่หมีรับหิ้วจากทางนานมีบุ๊คส์นะคะ งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 25 เพื่อนๆที่ไม่มีเวลาไม่ต้องเสียใจ พี่หมีช่วยหิ้วให้สนใจเล่มไหนทักแชทมาได้เลย โปรเดียวกับงานมหกรรมหนังสือเลยลดทุกเล่ม 20% พร้อมของแถมสุดพิเศษเอาใจเพื่อนๆทุกคน วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 63 ใครที่ชอบสะสมนิยายสามารถไปช็อปกันได้ และถ้าบีบีพบเจอสำนักพิมพ์ไหนหรือเว็บไซต์ไหนที่มีการลดราคาหนังสือ อาจจะเป็นโปรโมชั่นเด็ดๆที่น่าสนใจ บีบีจะนำมาอัปเดตเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆในราคาย่อมเยากด Subscribe ไว้รอได้เลย บีบีจะอัปเดตทุกโปรที่ไปพบเจอทุกความเคลื่อนไหวที่รู้ ใครที่ไปพบเจอโปรเด็ดๆโดนๆก็สามารถมาอัปเดตกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้บีบีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย